นี่ครับบ่าวแอร์ลูกน้ำโขงครับ เดี๋ยวลงน้ำมื้อนี้สายๆอย่างน้อยพี่น้องหลังจากฝนฟ้าตกเมื่อคืนเนี่ยโอ้ มื้อนี้ก็แล้วแม่น้องไผ่ลงไปซอยพี่น้องเพราะว่าสิกลางม่องแน่ยามม่องยามจันทร์เนาะครับเนาะ สิได้เร็วขึ้น เมื่อวานนี่บ่าวแอก็ย้ายลงนะกลับไปมื้อเช้านี่ไปส่องเบิ่งเรือพี่น้องย่านเรือจม ขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องเป็นว่าว่าอีกแล้วโอ้ จังว่าเอาแม่น้องไผ่ไปซอยแล้วครับมื้อนี้หมานมื้อนี้พี่น้องหมานมื้อนี้ อืม
ดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ เป็นรุ่นปลาน้ำบ่าวแออีกคือเก่าล่ะพี่น้องสิมีแนวให้รุ่นบ่บูน้ำหลาย แม่น้องไผ่ก็ย้านอยู่แต่ว่าบ่าวแอว่าสิบ่พาไปหม้องน้ำไหล ไปริมๆฟังเอาพะนะ
มันหลายอย่างเนาะพี่น้องไปจับไม้จับแพให้เนาะเอาลักเอาเลิกให้เนาะมันก็ไวขึ้นถ้าเบ้าเอไปหน
ไปแต่เยินนั่นเยินนี่ให้บ่าวแอจ้ะ <laughs> มองจ้ะ ไปหมานหมาน นี่ห้องแม่น้องไผ่ พายยาม ฝนตกแห้งจ้ะ แห้งคักเมื่อคืนจนว่าน้ำท่วมอยู่ทางหลังบ้าน นี่บ่ทันได้บกอยู่จ้ะน้ำหนทาง นี่ต้น ต้นหมากล่องกล่องบ่ ว่าสิใส่ปุ๋ยได้มื้อนี้ บักฮุ่งจ้ะบักฮุ่งแขกแขกดำ บักฮุ่งก้านดำบ่ได้ บักไฟนี่ก็เป็นหน่วยแต่ว่ามันคือเหี่ยวพี่น้องบ่มีเม็ดทางในแหม เสียปุ๋ยมาใส่อยู่ บักไฟสามต้นพุ่นเด้จ้ะ บ่ติดเครื่องบ่ พายเอาออกกำลังพูนบ้านน้องอันนาจ้ะ เดี๋ยวเห็นอยู่พุ่น
โอ้ย
โอ้ยหยัง น้ำหลายพี่น้อง ลูกหลานลงหาปูหาปลาก็ให้ปลอดภัย เจ้ายิ้มหยัง
ถ้าแม่น้องไผ่โดดสะพานเนี่ยว่าเฮือเล่น
โอ
เนาะ
้ โดดเล่นผู้เดียวโลด
นี่แล้วโดดลงมาตูมแล้วก็ลอยก็ขึ้นไปโดดมาอีก
แม่นแล้วเจ้าเนาะ ข้อยต้องไปเรียนว่ายน้ำก่อน
ต้องเรียนดอก เดี๋ยวมาก็
สะพานจ้ะ
มาดูดูก็เป็นดอกไหวลอยน้ำ
อืม
ขึ้นเลย
อ๋อ น้ำหลายพี่น้อง น้ำกำลังขึ้นมาอีก เมื่อคืนฝนตกแรง
ขึ้นมาเรื่อยเลย
น้ำ
ครับไม้ไผ่นี่มาบ่องเรือไว้กันกันเรือจมเดือดเสือกลงมาเว้ยดึง
ตอนนี้เราอยู่น้ำโขง โอ้ อยู่น้ำเลยจ้ะ พู้นออกไปพู้นสิเป็นน้ำโขง น้ำโขงสิไหลตัดน้ำเลยไปจ้ะ
โอ้ย
เอา อยากนอนก็สิลงมาหยัง หาวก็หาวคักหาวแหน่เว้ย ต้นหมากอิหยังเนี่ยพี่น้อง
เรียนมาขุดขี้โปมหล่นนี่
เดี๋ยว
หนีน้ำขึ้นไปอยู่เทิงหมดแล้ว
อืม อื่นมาขุด
ลักนี่ก็หายแล้ว
ขุดจิปม
เอานั้นมาให้แน่ตะขอ
อ่ะ ยื่นไม้ให้บ่าวแอกกัน เอา จิปมหนีน้ำขึ้นไปพุ่นเลย มื้ออื่นมาขุดพะนะพี่น้อง
ขุดเขาเจ้าไว้จะขุดก่อน
สิชวนแม่น้องนุ่นมาขุด ให้บ่าวแอใส่หม้องก่อนจ้ะนี่ แม่น้องไผ่ก็ถ่ายยื่นไม้ให้ บ่ได้ยื่นก็นั่ง <laughs> อยู่นี่ล่ะพี่น้อง บ่าวแอกางมองแล้วแล้วจ้ะ กางแล้วสิยามบัดนี้ บ่แม่นมองที่กางใหม่เด้อจ้ะ กางไว้แต่หลายมื้อแล้ว เต็มเรือพี่น้อง <laughs> มอง มองกับไม่จ้ะ หาลุ้นกันว่าสิมีโตบ่ มันมาน พาไปลุ้นใกล้ๆน้ำบ่าวแอจ้ะ บรรยากาศปากเลยเด้อนะพี่น้อง เดี๋ยวอยู่ข้างหน้านี่เป็นน้ำโขงจ้ะ ได้กุ้งใหญ่แน่ๆเนาะ
ตลาดพุ่นแล้วมื้อนี้กุ้งไง
<laughs> กุ้งใหญ่ต้องไปลุ้นอยู่ตลาดพะนะบ่าวแอ จากลุ้นน้ำอยู่น้ำนี่แล้ว จากลุ้นอยู่ม่องบ่าวแอนี่ล่ะ มองหน่อยมองใหญ่บ่มีจักโตพี่น้อง ยามบ่ได้ก็บ่ได้เด้พี่น้อง ยามได้ก็ยิ้ม เอาข้าดึงจัน ซอยเอ้ยบ่าวแอกุ้งออก บังหันปลาแขกก็หลุดแล้วตัวหนึ่ง มันสิเต้นนะโอ้ยใส่ละพี่น้อง <laughs> นี่จ้ะ โอ้ยหมานวังหันปลาแขตัวหนึ่งจ้ะ มันออกปองขาด กุ้งกุ้งก็ออก ออกคือกันแต่ว่ามันออกเทิงเรือ ปลาแขออกลงน้ำวังหันโอ้ยเสียดาย เพราะฉะนั้นได้ต้มปลาแขเนาะพี่น้อง เป็นจั่งใดล่ะกุ้งใส่ใส่ละบัดนี้ ถุงก็อยู่ทางหน้าน้ำบ่าวแอพุ่น กุ้งตัวหนึ่งโอ้ โอ้ตาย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  <laughs> เดี๋ยวหาแนวใส่กุ้งก่อนจ้ะ บ่าวแอใหญ่จันพี่น้อง แดดร้อนๆวังหันฝนตก ปุ่นบ่าวแออยู่ในป่าพุ่นจ้ะ ใหญ่จันไหม โอ้ยให้มันหมานแน่เด้อ ปู่ย่าเอ้ย
ใส่ปูญาเดี๋ยวบัดนี้
<laughs>
ใส่ปูญาเลยใส่ใส่ใส่ไผแล้ว ลูกมัน
พี่น้องเห็นบ่าวแอร์บ่ บังพุ่มไม้อยู่ อันนี้ไปน้ำริมฟังจ้ะนี่ ใส่น้ำริม ต้น ต้นซ้ำสาจ้ะ ต้นซ้ำสาต้นบักเดีย รุ่นไปเรื่อยๆล่ะจ้ะ ได้กุ้งตัวหนึ่งแล้ว โอ้พี่น้อง <laughs> ลืมเนาะ ลืมมาฟันออกได้เนาะ ไป ทางไปเรื่อยๆ นี่จ้ะ จันบ่าวแอ มื้ออื่นมายามกะ ให้มันหมานเด้อ หนวดยาวอ่างลางคือบ่าวน้อยว่าแน่เด้อ หนวดยาวรวยสวย โตฟูอ่างลางอยู่เถิดพี่น้อง ให้น้องไผอยู่ท้าย อันนี้ลูกบอลจ้ะ
นะยังอยู่
ฮะ
เกาะยัง
เอามันคือบ่ได้เกาะหยัง ทางไปเรื่อยๆพี่น้อง จันบ่าวแออีกหลังหนึ่ง เดี๋ยวน้ำ แห้ง เดี๋ยวน้ำก็ขึ้นจ้ะ ยับลงยับขึ้นอยู่นี่พี่น้อง นี่ต้นเดือจ้ะนี่ แม่นเดือวะ แม่น หมากอีหยังพี่น้อง ออกจากป่าได้แล้วจ้ะ บ่าวแอสิพาเข้าป่าอีกแล้วพี่น้อง ทางพี่สิเป็นน้ำ น้ำไหลจ้ะ บ่เห็นหาดเห็นดอนบ่เห็นเกาะแก่งเลยพี่น้อง เอาหมดอีกแล้วบ่าวแอ
โอ้มันทับจันเรือทับจัน
หมด ไปจั่งใด ว้ายคือสุกข่อยออกมาจั่งซี้
จันอยู่พี่ เสือกมันยาวหลันบ่
เอา ทับ เป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง วักออกไปติ
เออ
เอา
โอ้
มันลอยเข้ามาเองเนาะ
สันกลับมาฟังนี้
เออคืออยู่ เออ
โอ้ เสือกหยังเป็นเสือกหยังเด้อพี่น้อง
ลั่นบ่ มาค่อยจับไว้ท่า
จับ ปล่อยพี่จันอยู่พี่
อืมเบิ่งหมู่นำติว่ามันอยู่หม้องใด ดึงต้นไม้ออกจาก รุ่นน้ำบ่าวแอล่ะจ้ะหมดยามใดก็ได้
โอ้
ไปจั่งใดล่ะพี่น้อง บ่าวแอ
เอาเสือกเด้
บ่าวแอขึ้นเรือแล้วพี่น้อง
โอดโอดโอด
เอา
หางแดงพี่น้อง
หางแดงติ
อยากได้ปลาหยังฉัน
ก็อยากได้หางแดงแหล้วเนาะ
ขี้ตมเขาวะพี่น้องร้านขี้ตม ร้านขี้ตมหมดพี่น้อง เอ
โอ้
ยหลังบักไงพี่น้อง
้ยพี่น้อง
ผมเป็นปลาหางแดงพี่น้องถ้าเป็นปลาปากไง นั่น
อืมปลาปากพี่น้องปลาปาก
จังบ่เนี่ย โอ้
โอ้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  เอาเอาเอา
โอ้
หยุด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 
หวนลงมาเด้อ
เบาเบา หยุด
ปิดเป่านกหวีดตัว เป่านกหวีดก็บ่หยุดแล้วเนาะ
เอา หยุดแล้ววันนี้ เอามานแล้วพี่น้อง
ป๊อดโถปากปากไหม
ปลาปากใหญ่จ้ะเพิ่น โอ้ ว่าสิเป็นหางแดงเป็นหยังก็ดีใจหมดละเอ้า
เสือกเด้
มานแล้ว
เสือกอันนั้นไหม
เรื่องหยัง
เสือกห้อยปลาเฮาไหม
เจ้าไว้ในถุงบ่ เอาพอแล้วล่ะ
แถมแล้ว
<laughs> เต้นดีไหล บ่มีเสียงเพลงก็ได้
ลองเสร็จแล้วว่างเป็น
เต้นในดอกก็เป็นนะ มา ออกมาบัดนี้ โอ้
จับดีๆพันมือพร้อม
เอา
จับปลานั่นเสือกพันนิ้วคือพ่อจับนี่เห็นบ่
อืม
ให้แม่จับมันสั่นมันสะบัดแห้งแล้วมันสิหลงปล่อย
พี่น้อง มานมาน นี่ มานแล้วจ้ะ ตัวที่สองของมื้อนี้ ตัวแรกเป็นกุ้งจ้ะ ตัวที่สองเป็นปลาปาก เอาเอาลงใหม่หมานหมานคือเก่าอื่นมายามใหม่จ้ะ รุ่นอีกหลังต่อไปจ้ะ ยังอีกอยู่บ่าวแอว่า รุ่นไปเรื่อยๆ แดดออกแล้วจ้ะ เริ่มฮ้อนอีกแล้วเพิ่นไหลเต่าบ่นะ อยู่กลางเพิ่นจ้ะกลางน้ำโขง คือว่าเห็นลูกบอล บ่าวแอใส่ไว้อีก เหลืออีกจักหลังไกลไป เป็นแต่พี่น้องได้รุ่นอีกบ่ เทิงแม่น้องไผ่หรอวะ เพราะว่าบ่รู้นำบ่าวแอว่าแล้วมีจันจักหลัง พี่น้องเบิ่งต้นไม้ลอยมาจ้ะ
เต่าบ่ไรเก็บเต่าเด้อ
อ๋อเพิ่น หมานบ่น้อไหลเต่า ไป ไปต่อจ้ะบัดนี้ บ่าวแอพาจอดหม้องใดพุ่นล่ะจ้ะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่ง <laughs> พูนต้นไม้ลอยไปจ้ะ ก็สิพุ่นละตก เอาค่ายอุบลติ อุบลแล้วมันไปประเทศใดต่อให้น้ำโขงไหม บ่าวแอ ฮอดอุบลแล้วมันไปประเทศใดต่อน้ำโขง
โอ้บ่ฮู้จักแล้วฮอดอุบลแล้ว
<laughs> รู้จักบ่แต่ว่าฮอดอุบลติ
เป็นเมืองอุบลยังบ่ทันได้ไปอยู่
น้ำโขงแถว นครพนมได้ไปลงแล้วจ้ะ คุณนิโคเพิ่นเหมาเรือให้ลงเนาะ แต่ว่าอุบลเนี่ยบ่ทันไปฮอดจักเทื่อ ฮอดหม้องจอดแพบ่าวแอแล้ว คือสิหมดแล้วติ จัน
โอ้
อือ
โอ้ ถูกมองบ่ได้
อ๋อแต่เสียดายแท้ พอได้ปิ้งอยู่เดะ ปลาถึกมองบ่ได้ยามจ้ะมันฟู ยามมองก็ลงอันน้ำบ่าวแอ
บ่ลั่น
หือ ยามมองคือยามจันเดี๋ยวนี้ คือหมด จ้ะแพ บ่าวแอหมดอีกแล้วพี่น้องอยู่หม้องใดบุ สงสัยสิแม่นจันล่ะคือ ลั่นบ่ คันลั่นสิหยับไปใกล้ๆ คันบ่ลั่นก็นั่งอยู่ท้ายเรือพี้ล่ะ คือสิบ่ลั่นดอกพี่น้อง ท้องฟ้าจ้ะพี่น้อง ท้องฟ้าแดดออก อืม ยามมันแหน่เห็นว่าก็ได้ อืม อ้อแดดออกแล้วพี่น้อง
มันนี่
ว่าแม่นบ่าวแอร์ที่พาขึ้นแล้วยังไปต่ออยู่พี่น้อง
อีกสามสี่หลังเห็นไหม
ฮะ
อีกสี่หลัง
โอ้ ไปอีกสี่หลังพี่น้อง ลงน้ำทุกหลังพี่น้อง บ่าวแอ เฮ็ดไม้ไว้จ้ะ หาน้ำขึ้นอีก น้ำขึ้นน้ำลง
โอ้ยหมดสุรอบไปสิไว้เนาะพี่น้อง เกินนั่นแล้ว
ยามยามใดก็มุดยามนั้น น้ำโขงนี่บ่แม่นอุ่นเด้อพี่น้อง เย็นเย็น <laughs> เอามือจับเย็นจ่อยๆอยู่
หลังเดียวก็แล้วแล้วล่ะ
อีกหลังหนึ่ง อีกหลังหนึ่งวะ
แม่น
เอาอีกหลังหนึ่งพี่น้อง พี่ นอนอยู่พี่
แย่งแต่ปลาใหญ่อะเนาะ อยากอายอะเนาะอยากอ้างเนาะพี่น้อง
อ๋อ แม่น้องไผมานำบ่ได้ก็ได้เนาะ ตัวน้อยตัวใหญ่ได้ปลาหยังก็ดีใจหมด ปลาปางนี่นึ่งแซ่บแซ่บจ้ะ ลาบก็แซ่บ หมกก็แซ่บ ต้นบักเดือมันบ่เนี่ย
แม่น
พายเรือนี่เดถึงเด้พี่น้อง เอาเกษตรไปกินกับตำหุ่งแน่น่ะ <laughs> เอาใจพาข่อยไปใส่อีก
ใส่หม้องหันตัวอันไปจับ
โอ้
ได้เปียกแล้วได้เปียกแล้ว คะน้ำคะน้ำจะล้างเรือ
สาแล้ว
เก็บทำความสะอาด ที่โอ้ย
อย่าเพิ่ง มันขึ้นจังล่างก่อนได้ไหมเนาะ บ่ทันได้ <laughs> นั่นอยู่สิมาล้างเรือแล้ว
อ่า
โอ้ ตรงนี้เพิ่นคือเฮ็ดแปลนดีแท้
ขายสตรอเบอรี่อ่ะที่ขายดี
เอาหม้องนี้สิเป็นสวนสตรอเบอรี่เด้อพี่น้อง จักหน่อยก็สิให้บ่าวแอจอดเรือแม่น้องไผสิขึ้นไป อั่น ชมสวนก่อน สวนสตรอเบอรี่ พริกพี่น้อง
โอ้บ่เก็บไปได้ไหม
เอาต้นให้ข้อยแหน่
ฮะ
เอาต้นมันเลย อ๋อ ข้อยก็สิเก็บไปตำแจ่ว อั่น เฮ็ด อั่น เฮ็ดกุ้งอันนั้นให้เจ้ากินแหม ซาซิมิแหม กุ้งน้ำโขง พี่น้อง บ่าวแอกางมองจ้ะ ใส่โตวังหั้นน่ะ เอามาไว้นำหมู่
โอ้ย แนวใดล่ะ มีอยู่ไล่นอก ไปไล่ใน
มันมีลายนอกลายในพู้นติเดี๋ยวนี้ นั่น ได้แล้วตัวหนึ่ง มันสิโดดลงน้ำแล้ว
เสียตาใหญ่ไปนอกซั่นเด้ ตาน้อยไปใน
ใส่รถไปข้อยหิวข้าวแล้ว
เอ้ยข้อยก็หิวคือกันนี่ล่ะ ก็หิวอดเอา เรียกบ่แล้วอยู่เนาะ เรียกแล้ว ไป อ๋อ มาสิตาน้อยตาใหญ่ไว้ก็เอา
เอามันมานมื้ออื่นมาลุ้นกันจ้ะ แต่ว่ากาง แล้วเดี๋ยวนี้ได้แล้วตัวหนึ่ง
เอ็นก็สิให้ล่ะ
มื้ออื่นก็สิได้ลุ้นอยู่ดอก
ก็ได้ เย็น คืนนี้เป็นปุ่มเลยแหละ
บาดเหลียวไปทางพุ่นแหมพี่น้อง วิวคือมางามแท้ เพิ่นปลูกหยังอยู่เทิงภูเขา ฟังนั่นจ้ะฟังสปป.ลาว
ไปบ่สิพาไป เอา ได้อีกแล้ว
เอาได้อีกแล้วพี่น้องเอา เอา
น้ำแต่อยู่หมุงนี่เลยพี่น้อง นี่มงเล่น
เอาแอร์ว่าสิพาแม่น้องไปข้ามไปบ่ไปเด้อ น้ำไหลปานนี้
โอ้ ไปเลือกขวางน้ำ
ไปพี่น้องขึ้นบ้านบัดนี้จ้ะ นี่ผลงาน
น้องไฟสิเป็นลมแล้วโอ้เอาอีกแล้วพี่น้อง
ผลงานจ้ะปลาปากใหญ่ <laughs> แล้วก็ มีอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะไปเฮ็ดอันซาชิมิ ให้บ่าวแอร์กิน คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องจ้ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ ฝากกดไลค์กดติด กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้ะ เป็นกำลังใจให้ แม่น้องไผ่กับบ่าวแอร์ ลูกน้ำโขง
โค้งหมดเลย
คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า บ่าวแอร์หวัดดีนะบ่าวแอร์
ดีครับ